ราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะโอเค ต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะ ผมก็จะมาเล่นกับน้องน้องผมออกไปแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ พี่นะจ๊ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม โอเคเดี๋ยวเชิญน้องมาก่อน อ้าวน้องเข้าเกมไปแล้ว เราจะเล่น ต่อจาก EP อะไรวันนี้เป็นตั้งชื่อว่า โดดเดี่ยว เพื่อนมาเล่นด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด มาเตะไป เดี๋ยวผมเชิญเพื่อนผม โอเคตัวนี้ก็ได้ ไปเล่น 44 ดีกว่า ไป ดูสิว่าเราจะแพ้หรือชนะ ยังไม่ได้ดู EP 1ก็ไปดูก่อนได้นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปยาวๆจนแก่เลย <laughs> ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้ บางครั้งก็ไปกดติดตามผมช่อง YouTube ผมก็ได้นะ ผมปรับเสียงเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์สัก90พอ 81ก็ได้ เราดาวแล้วอ่ะ น่า ผมจะตายผมล้มแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้เพื่อนเขายืนอ่ะเขายืนเก็บของเฉยๆยืนปั๊มยาเขาไม่ช่วยอ่ะ
Triple kill.
ไม่เป็นไร แค่อ่อนให้หน่อย <laughs> อ่อนบางครั้งผมก็จะไปลงไม้ครับบ้างนะรอสักพักก่อน เดี๋ยวผมจะไปลงไม้ครับเอาชีวิต100 วันในฉบับของผม หรือไม่ก็ ROV PUBG แล้วไม่ก็ TikTok PUBG นี่น่าจะไม่เล่น ผมไม่รู้ว่าเป็นไรกับ Free Fire กับ PUBG นะมันทำไมเขากัดกันน่ะ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย ก็ค่ายสร้างค่ายเดียวกัน แล้วทำไมต้องแบบ ภาพกราฟิกสวยกว่า แล้วไม่ได้อะไรนะ แต่ก็ควรรู้ไหม Free Fire คนที่เล่นเยอะเขาก็คงแบบกราฟิก เขาก็ไม่ได้อะไรเยอะมากอะ โหน่าตายเลย พอพูดถึง Free Fire กับ PUBG แล้ว ทำไมเขากัดกันบ่อยอะบ่อยแบบบ่อยบ่อยมาก แบบ ทำไมเขาก็ต้องกัดกันอะแล้วทำไมเขาต้องแบบสร้างค่ายเดียวกันทำไมเฮ้ยภาพกราฟิกมันสวยกว่า อะไรอย่างนี้ GM เขาพูดมาแล้วว่า ปืนอะมันแตกต่างกันคือเนี้ย คือ PUBG ก็ปืนไม่เพิ่ม stat คือ stat เท่าเดิมแค่สวยกว่า เท่านั้นแหละ อย่าง Call of Duty อย่างเงี้ยเขายังไม่มาขิงเราเลย Call of Duty
Double kill.
เออโดนลุม ยืนแอคด้วย ยืนแอคด้วยป่ะ ถ้าได้ยินเสียงคุณก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมบ้านผมฝนมันจะตกนะครับผมก็เลยรีบรีบอัดหน่อย เดี๋ยวไฟดับมามันจะอัด มันจะอัดคลิปไม่ได้ ก็ไปกดติดตามผม ก็ไปกดติดตามผมมั่งนะครับ ใน TikTok นะ อย่าลืมติดตาม กันเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะออก
First blood.
โอเค ผมขอปรับเสียงเอากราฟิกเอาสัก50ก็พอ เดี๋ยว นี่มันเสียงพูดเสียงกราฟิก วงบีบมาแล้ว
Double kill. Triple kill.
หัวแตก โทษทีโทษทีโทษที ผมอยากฝากไปคนถึงคนที่เล่น PUBG และ Free Fire นะ อย่ากัดกันเลย ใน TikTok ยิ่งเยอะแล้ว อย่ากัดกันเลย คนสร้างเขาไม่เหมือนกัน คนสร้างเขาไม่ได้ สร้างแบบไม่ได้ จะเรียกว่าเขาไม่ได้คน GM คือคนที่พัฒนา Free Fire ผู้ คือแต่ PUBG ก็เรื่องของ PUBG อย่ามากัดกับ Free Fire เลย ผมเบื่อ กัดกัน จนผมต้องมาเล่น Free Fire ขี้เกียจเล่น PUBG PUBG ก็เสียแล้ว PUBG ภาพมันสวยกว่าก็จริง แต่ Free Fire ภาพมันตามสเปค เข้าใจด้วยนะ ขอไปที่หน้าจอดับนะครับ จะอ้อมอ่ะ เอาให้บอกกันไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยตาย เลือดผมเหลือน้อยอ่ะ
First blood.
ดูสิเพื่อนจะรอดหรือเปล่า กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ให้ด้วย อากาโตกโตสมัตนะ <laughs> ตตีตตีตตี คน เสียง กราฟิกก่อน หวังว่าผมจะพูดเสียงดังกว่านะ
Double kill.
โอเค ทุกคนผมจะพูดเสียงดังๆแล้วเพราะว่า มันไม่ค่อยได้ยิน โอเคทุกคนมาแพ้ชนะหนึ่งแพ้โอเคดูซิ เล่นบาเลตดีเปล่านะ สักหน่อย เอาให้วอลมา ผมไลฟ์สดไม่เป็นนะถ้าใครอยากให้ผมไลฟ์สดก็ ผมไลฟ์สดไม่เป็น ถ้าใครไลฟ์สดเป็นก็ส่งมาทาง YouTube เลยนะ หวังว่าคนนี้จะมีหวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะกว่าเดิมนะ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย <laughs> หวังว่าสักวันผมจะดัง แล้วผมก็จะเอาสปอนเซอร์เข้ามา ไม่แน่ไม่แน่ แต่ยังไม่เข้ามาตอนนี้นะ ผมเชื่อว่าโค ไม่ใช่สิ ทุกคนอยากให้ผมอะ แบบทำคลิป Call of Duty ปะ มันไม่เปลี่ยนควงอะทุกคน
First blood.
หัวแตก ช่วยด้วยกัน
ช่วยด้วย
โอ้เพื่อนอะ ผมไม่ว่าเพื่อนกากนะ ผมแค่ว่าเพื่อน คุณจะทำทีมแล้วแพ้ ผมอุตส่าห์โคบให้เพื่อนไม่ยิง1 2 3หรือหนึ่งตัวอยู่ในบ้าน ดูซิเพื่อนจะจัดการได้หรือเปล่า
Double kill.
ดูเหมือนเขาจะปล่อยให้วงบีบตัวนี้ตายนะนั่นตบมือ เฮ้มาผมจะพูดแข่งกับเสียงปืนเพื่อนนะ มาเดี๋ยวคราวนี้ผมจะจริงจัง เอาเล่นเป็น ปวงล่างเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ให้เพื่อนชี้หมวกให้ ไปชี้หมวกให้เลย ล้าหมวก เอ๊ะมี8ไม่มีกระสุนว้าวเพื่อนไม่ใจดีจริงๆ ขออภัยที่หน้าจอมืดนะทุกคน มันก็เป็นอย่างนี้แหละเวลาผม ถ่ายคลิปอะ ปืนพกไงเป็นไงปืนพกอะ
First blood.
ช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้เล่นนะ อยู่ไหนนะ
Double kill.
ศัตรูอยู่ไหนนะ เพื่อนจัดการไปแล้ว เป็นไงสเต็ปนอนยิงอ่ะ เล่นเป็น ตัวนี้ เข้าไปนี้ดีกว่า ขออภัยที่มีเสียงดังนะ ผมขอปรับปุ่มก่อน ชุบอยู่ตรงนี้ ใช่ เล็งกันเลย ไม่ ทีนี้ผมชอบดูคนเล่นเอาชีวิตรอด100 บาท ว่างๆก็ไปดูนะ ช่องผมนี่แหละ ว่างๆก็ไปดู TikTok ผมได้นะ
First blood.
อัดตัวโนหนึ่ง ใครมาอัดตัวกับผมได้นะ
Triple kill.
ชนะ เอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ใครชอบกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม บ๊ายบาย <laughs>